ถ้าผลงานของคุณถูกยกให้กับคนอื่น เพียงเพราะคุณเป็นผู้หญิง คุณจะทำยังไง นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งจากอังกฤษ ในปี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เธอเกิดมาเป็นลูกสาวของ feminist philosopher แม่ของเธอนั้นเสียชีวิตหลัง childbirth เธอเติบโตขึ้นมาด้วยหนังสือ และความกล้าที่จะ question ทุกสิ่ง เธอตกหลุมรัก poet และหนีไปใช้ชีวิตกับเขาตอนเธอเพียงแค่อายุ สิบหก เธอมีลูกแบบ outside marriage ก็เลยต้องใช้ชีวิตภายใต้สายตาแห่ง scandal and judgment จากสังคม คืนหนึ่งขณะพายุเข้าริมทะเลสาบเจนีวา เธอฝันถึงสิ่งที่มีชีวิตที่ lonely และถูก abandoned เรื่องราวของ rejection, power และ grief เธอก็เลยแปลมันออกมาให้เป็นนิยายแนว Gothic ที่พูดถึง morality กับ pain of being unloved ตอนนั้นเธอเพียงแค่อายุ สิบแปด และเขียนนิยายที่โลกไม่เชื่อว่าผู้หญิงก็เขียนได้ คนส่วนใหญ่นั้น assume ว่าเป็นผลงานของสามีของเธอ ชื่อของเธอก็เลย nowhere to be seen ในช่วงยุคนั้น ผู้หญิงยังไม่ถูกยอมรับให้เป็นนักเขียน โดยเฉพาะงานที่ dark, philosophical กับ daring แบบนี้ เธอจึงต้องเผยแพร่แบบ anonymous เพื่อหลีกเลี่ยง social rules ที่กดทับผู้หญิง ห้า ปีหลังจากนั้น โลกถึงจะรู้ว่าเธอนั่นแหละเป็นคนสร้างเรื่อง Frankenstein และหลังจากนั้นเธอค่อยๆ reclaim ตัวตนของเธอ ในสถานะนักเขียน in her own right หญิงสาวที่เขียนเรื่องราวของอาสูรที่ถูกทอดทิ้งคือ Mary Shelley. When women are denied a voice, they write louder with every page. Follow for more.